สวัสดีพี่น้องสบายดีเอฟสี่ไว้สุขุขคนเลยเมนี้มาพบปะกับสาวว่าปีขึอนว่บปีใช้ด้วยคือนกาวนอกเมนี้ว่าปีสิไปเก็บเก็บหมักบุกพลอยพี่น้องซื้อกระตาไปนึ่เก็บหมักบุกซึ่งอีเมลเราหายไปนะใหายเก็บเพราะขันม่งมีเบียรกับไปเก็บหมักบุกไม่ในเราชิมบ้าป้าไว้ใส่ห่อข่านอกพี่น้องหมักบุกแกกับอามา เอาไว้กินเนี่ยน้องบ่มีเบียก็เพื่อได้พากินเนี่ยน้องพี่น้องน้ามาไปเก็บใบเนี่ยท่านบ่มีเบียกสีพลาไปใส่ห่องเขาเนี่ยพ่อพี่น้องมักบุกท่าทางไทยเพื่อนจากเอื้องเนาะพ่อพี่น้องบ่อบีกับบ๊อบหุกแต่กับบ๊อีสีพลาไปเบิ่งเขาอยู่น้องยาม่าเลยเน้อพี่น้องมันกระถอมคือกันมันสีตายบ่เด้อมันเป็นยังไงเนาะเสียงกบเสียงเขียดมันได้ออกมาเพียวน้องอ่ะอันมัได้ออกมานนำอืม าวก็แวงอ่ะเป็นไดแถวมันดํดํน้ําหนัเนาะเห็บ่ปิไปคนเดียวส่วนจอนี่มันบ่ไปเตะบ่เอาได้อกเอานอยนึงตนี้บ่ปิก็สิไปเนาะกกกบกอยู่หน้าประตูเนาะพี่น้องอยู่หน้าประตูองบ่ปิกับีใหม่เคยไปถ่ายถ่ายคลิปไปหาหน่อไม้ฮอดกุกนี่ กับเดี๋ยทางไปแก่สมาบนเขาเนน้องแหนมอ่ะแก็ถ่มหอถือเด้อพอพี่น้องถ่มหอจริงเนี่กบอบบีกับโอ้ยขันซ่อมใจเยอะไปพี่น้องน่บีพาดแต่ออกมาหน้าซองเหมือนนี่ยเมื่อท่านมาบนเขาอยู่น้องแหยมจถือนเนาะพอพี่น้อง โอ้ตายไปครึ่งนึ่งพ่อพี่น้องไปเบิ่งเนาะพี่น้องมันตายครึ่งนึงกูโปมันตายมันก็เดือบอะไรตายกับพวเครื่องเนี้ยตายหนึงกายหนังหางสับเนาะพี่น้องร้านถ่่มน้ำถั่มอยได้อยู่แต่มัน่มมือหนึ่งซ่องมือนก็นเลยอันนี้นี่เขาไปเชื่อหอดเลยนะพ่อบอกไว้กเอาซะหอดเเนาะพ่อพี่น้องหอดกูโป้มเนกระเดือบแล้อง อันนี้ตัวนึงอันตัวนึงตัวนี้ฮัมาตัวนี้กันเลยเนาะน้าหนาก็บริวันสามเพราะว่าฮับริเฮนเนาะนีไปกับบริเผน้ใไรฮักับบริเอรในเทียงโอ้ตัวหลังพวกตัวใหญ่ขนาดนี่แี่เราบ่าก็บเราบ่าอันนั้นโอ้ตัวหลังวกเ้ามันรนนนี่เห่ว่า โอ้พอนเอางอ,อามาผูกทีนี่สายไม่เสร็เลยดอนโอ้ตัวดอนก็นมีโอ้มสีไปเบิ่งกกนั่นก่อนกกนี่หลกหลายคือกันเด้พอคพียตัวสิยใเบิ่งกุกนั่นก่อนกุก๊กงงะม่ได้ถด้หนี่นนพ,พีนอง กะไอ้หัวอายุต่อปทวมเด้อมันสูงสูงสัมเราก็มาหาเก็บแบบบกน้องคนนี้เพิ่งเนเนาะมากกุ๊กใหญ่นี่ซึ่งมันกุ๊กใหญ่กุ๊กตัวนี้เป็นต้นใหญ่ถ้าอีทมันก็มีสี่สามสี่ต้นเนาะพระจักเดี๋ยวเพี่น้องแม่นได้เนี่ยเป็นหักฝนตกครับเนาะแต่บกสูงเห็นได้มันอยากดำ บนตกฮะมาเนป่เนีฟังไทยอาจสิหเนาะแี่อีสานกกนี่มันมันยากนอนตะกียมันน่อย่ยงี่อยบกบกมามันกไดปีเนาะไดปีแต่กะอไไดปีมันกะนอยนอยอื้ม กระเั๋สูมีหน่อยได้อันนี้แต่มีห้อยเข้าจ่าเก็บแ้่พวกเหี่ยว <c ười> เก็บหมกบกกินกับข่าวแซ่บแซ่บได้ไงเดี๋ยวเราปีสิหาเก็บหมกบกคนแรกพวกเหนี่ยในกล่องมันสิบริเวณในกระปูมันกะติดๆกับขาถ่ายได้แค่นาทีหนึ่งเนาะถ่ายได้นาทีหนึ่งก็ได้อันนี้เนอกเอนี่ยว แล้ววับปีขอตัวไปเก็บโบกกันเนอะท่านเก็บได้ได้ตลอดเนาะได้น้อยนึงนี่นี่ได้น้อยนึงดอกะว่าปีห้ากับเก็บพึ่งยาเนี่ยกู้งโบกนี่พายอยากมาเก็บก็ได้หน้าพี่น้องเพื่อนบารย์หามาหน้าพี่น้องว่าเข้าหุ่นจักกันแต่ว่าว่บปีบารย์อยางไปเที่ยงหมดเที่ยงพึ่งยูฟุนปนคันนี้ในกละองอาจชโบเห็นเนาะพี่น้องเที่ยงพนน ເຮົາບໍ່ພິຊິມາພາໝາກບຸກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະວ່າທາງນາມັນເຕັ້ນຈັ່ງໃດເນາະວິທີພາໝາກບົັນຊຍັດ ว่าไงกับบทสื่อโอ้ยนาวตัวนี้พี่พี่น้องเนี่ยน่าวเด้อดีแต่เปื้อะเห็นบ่โอ้ดีพ่อพี่น้องตัวนี้โอ้บานว่าบีเอิญตีนขั้วแล้วพ่อแม่มันมันมีสองอันเนี่ยสิอืมดี่กับไม่ได้ดีอะไรบทดีแล้วทั้งแถวมันแห้งได้บางคนเพิ่นเอาไปตากแห้งเนาะบีว่าหมักตากแห้ง แบบว่าผ <ừ> ่าชดชดแต่กินก็เผามันกว่ามัดแต่แบบมันดแห้งพอดีนะมันชิมัมัดนึกเผือเพื่นบางคนเพิ่นไปตากแห้งตากแดดโอ้จุดมันแห้งแก้เปลือกเนาเผื่อเผื่อางนเพิ่งไากแบกแด่โอ้จุดมันแหงแก่เปลือกเิเน่าก็เผื่อเผ่อบางคนเพิ่งไปแห้ื่าบแดดโอ้จุ่มันแห้งก้ปลกน่าเ่อาไปละ นางนำหัวอยากดะมึงเาะโอ้ยแค่แต่บ้างหมองคฮะเพื่อนเนาะบางกกหันเพิ่นมีงัวเนาะงัวะแต่มันกินแต่มันกระสีขี่ออกกระสีมีแต่ไม่ได้หมักโบก้องกันอยู่เนาะแต่ว่าอยู่นี่กะเพิ่นบุญเดียเอามันมากินสงสัย มันกองกันบางบอนกับกองกันเบิดอันนี้พ้นโต๊ะใส่ซื้อๆเนาะร่างบอลไหนวะบ๊อบบี้ทำไงเว้ยตอนนี้เ้าก็สีแดงเมื่อเร้วเนาะห้าสีไปหายจอหนีผาเพราะว่าบ๊อบบี้ไปนั่งเมากแแ i̇şte ันกับเราอยู่เทียงเนาะแต่บ๊อบบี้บริไทยนะบ๊อบบี้เขาไปเทียงเนาะก็เลยบดริไทย ตอนนี้ก็สิบสองโมงนะไดดด้วน้องมันหักจี๊ดก็หนีจากสีถะจากสีฝาด้วยบ่เนาะงรัเดี๋ยวถ้าเมื่อเที่ยงกับปโปโบ๊บีมันตายบาได้วยน้องถ่ายหน้าที่หนึ่งกับตาก็เื่อบ่อี้าวาโอ้ยหเนาะกูได้เคยกินกับข้าวมินมาเนด้อยบอน้องหมักบุกเนาะฟังไทยเพิ่นเอิยจังไลยเนาะรั่ง Các bạn mốc bị ơn mặc bố Nà chứ ơn mặc bố cứ gần để nó Thác <laughs> cái xứ nhà cơ Nà thỏa mọt vậy mong khơi hết đó cái phật <laughs> <laughs> เอาผ้าแต่กะจิมกินเอาตัวมันดีๆเนี่ยกูด,ด่างหนามนะจอนน้องผ้าก่อนตีน้อยหนึ่งค้างไฟมันกระไดแทนจอนเหตุคืออนนะไรมุกอะ,กะฮะ ผมเหมื่ซิตาเมื่อบานโรายครับมีคนหอยเมื่อครับเอาสิตาหายมืออืมอ้าวกูตัดตัดออกมองเียนมก็ยังเอิรนน่บาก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 ้าวใส่เบ็ดก็ไ่ได้ออป่าตัวหนึ่งตัวนึ่งเจาบอกก็ไปหัดจเจ้าบอกก็ไปเจ้าวมันเดียงพี่บอ เอขอโเษค่ะไมใช่ด้าเนียน right? ั่นมันจะเป็นยังไงซิอ่าจะจีบกินจะจีบนะจอนข้ามันเห็งคนนี้มันสิบเซะปะเห็นบางอย่างแดงกไม่ไ้ไปหาอย่างี้อยู่ถึงลุงใช่ไม่จนเออเอาปลาอกก็ใช่ตัวนะเออตั้งอะ่สิอ๋อ กูเชื่อนะกูจีบมากกับพดมา,มาเปแล้วมันเน่าตัวนี้เ,ห,เ,ห,เหรอ้ากินได้เหรอมันข้าวข้าวเดียวเหมือนแล้วข้าวเดียวเบิดข้าวเดียวเบอร์ยรังพอ Vợ em nghiệp Đúng anh Kinh là khẩu không? Bà vấn đang kinh khẩu cho anh mà chịp mụ thua bạn biết ta con đi Chờ không ngoại cô hãy cái gì vậy Cũng thể bữa mà bưng hạt thì kinh này bưng มีมะกโพดจ้งสิจิเมือว่จอนถ่านเอามาแต่บ้านคนนี้อยตู้ทานมากเออไ่ไอโอ๊ยถอดยังอีโบถอดไหมเป็นไหมไม่ได้วะเบิ้ลดาวไนมาคุ้งอี้มลยถ้าไปดงบ้านอย่งก็จอนอย่งเบิ้ถอดนังมึงจะถอดที่ตัวนี้น้ำมันท่องปกได้เลมมีแป้งมมีแป้งกะซ่บ คือบบกล้วยทอดแล้วมันยังแฉบแล้วใส่แตงกัตาลพาออะไรบ้างคะโอ้พ้นสีตกเลยนี่เชียงพ้นมาอะไรนี่โอ้ดีแต่มา่าวีดพ้นสีตกอ่ะโอ้พ้นตกแดงโอ้ยเจ้าปู กินแค่เสร็เนี่ยจอนไปห้าไปว่าไปห้าหน่อยมาตุ่มพันยาเสร็จนะวระเด็นโซเนปียงปลาเนี่ยกินจอนมันกแเสร็จคือปวตกว่ะคือปวไปเขนงอเนี่ยเขนแล้วยังเห็นแต่ยู่มังเคาวอ๋ เนี swimming swimming um yeah uh yeah ่มันแร็บอยู่บ่จนไม่มาเนี่ยมันสมนะกินขาก็อยากจางบ่จางอย่ซัสนิทก็ชิบะจางจับไรจัมา์บริจับ Cái okay, bọc bọc kênh giúp cho áo 我已经。